สวัสดีครับ พบกับครูพี่แขกอีกแล้วกับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้ ก็มีข่าวข่าวนะครับจะมาอาบอกกล่าวและเล่าให้ฟังดีกว่าเกี่ยวกับการ รับราชการทหารหรือว่าสมัครทหารนะครับ ก็คือ ครูพี่แขกได้ข่าวมาว่า คือตั้งแต่มีโครงการนำร่องนะครับในการรับสมัครทหารแบบ ออนไลน์หรือแบบว่าเต็มใจสมัครมาในผลัดที่ หนึ่ง ทับหกสี่ที่ผ่านมาแล้วก็หนึ่งทับอ่าแล้วก็สองทับหกสี่นะครับคือคือที่จะเข้าหนึ่งพฤศจิกายนนี้ ก็คือเริ่มโครงการนำร่องในการรับสมัครแบบออนไลน์ครับคือแบบให้น้องๆครับอ่าสมัครใจเข้ามา ทีนี้มันก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ อ่า น้องๆสำหรับคนที่อยากจะเข้ามารับราชการทหาร ซึ่งในตอนนี้ทางยสทบนะครับก็คืออ่าเพ่งเล็งไปที่ เอาใช้คำว่าต่อไปดีกว่า คือต่อไปนะอ่าน้องๆที่จะเข้ามาเป็นนักเรียนนายสิบนะครับหรือรับราชการทหารนั้นจะต้อง ผ่านการเกณฑ์ทหารมาก่อน อันนี้เป็นแนวไว้แนวแนวแนวทางไว้นะครับก็คือแต่เบื้องต้นเนี่ย ก็คือ จะใช้ใช้การรับแบบอ่าสมัครใจหรือว่าออนไลน์เข้ามาก่อนก็น่าจะอ่าเริ่มเริ่มเริ่มแต่ปีนี้ที่ผ่านมา ซึ่งต่อไปนะครับโครงการต่อไปคือจะเป็นการอ่าเริ่ม ให้น้องๆสมัครใจเข้ามาเป็นทหาร แล้วมีผลดียังไงล่ะผลดีก็คือสำหรับน้องๆที่สมัครออนไลน์เข้ามาหรือว่าเต็มใจสมัครเข้ามานั้นก็จะ มีผลในการ เป็นนักเรียนนายสิบ ซึ่งตอนนี้ ที่ครูพี่แขกได้ข่าวมาคือจะรับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสมมุติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่จะเป็นนักเรียนนายสิบในนั้นจะต้องผ่านการเกณฑ์ทหารมาก่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ง่ายๆคือหนึ่งร้อยคนน่ะ คนที่เป็นทหารรับแล้วแปดสิบคนและอีกยี่สิบคนก็คือเป็นการสอบเข้ามา อันนี้แนวทางครับซึ่งต่อไปคิดว่านะครับถ้าเกิดว่าการรับสมัครทหารแบบออนไลน์นี้หรือว่าการเตรียมใจเข้ามานั้นสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะ ไม่มีการ สอบเข้ามาแบบนั้นแล้วที่ว่าจากพลเรือนอันนี้อันนี้อันนี้แนวคิดนะครูพี่แขกคิดว่านะ ซึ่งต่อไปก็จะรับคนที่เป็นทหารเกณฑ์โดยสมบูรณ์แบบแล้วก็ไปสอบคัดเลือกเข้าไป โดยแบบนั้นซึ่งตัวครูพี่พี่แขกเองคิดว่าก็จะเป็นผลดีเลยล่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้บุคลากรที่อยากเข้ามารับใช้ชาติจริงๆแล้วก็จะได้เป็น อะไรก็ตามที่มันทำแล้วโดยที่เรามีความสมัครใจมีความชอบเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยครับว่าทำอะไรมันทำมาจากใจโดยตรง ซึ่งถ้าเพื่อนๆก็คิดว่า คลิปนี้ดีมีประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับช่องครูพี่แขกนะครับสำหรับวันนี้ครูพี่แขกไปก่อนนะครับ